มากน้อย อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวแล้ว
เดี๋ยวเรามาชมกันครับ
ตัวแล้ว แล้วก็มือรูด ปิดไว้ ข้างในนี่ ค่อยๆรูดฮะ ค่อยๆมา
โอ้โหครับ ดูนะครับดูนะครับ ผมซูมไม่เห็นจะชัดเลยฮะ เอา ขึ้นไหวไหมครับขึ้นไหวไหมครับ ต้องช่วยไหมฮะ
ไม่ใช่น้อย อ่ะเดี๋ยว หนึ่ง
สอง
สองสามไป
โอ้โหเนี่ยครับ ผลผลิต จากฟาร์มเขาโอ้โหนะครับ เป็นไงบ้างครับ
โอเคโอเคนี่แหละไซส์ที่เราต้องการ
เดี๋ยวตามไปดูเลยฮะตามไปดู
เนี่ยขนาดเนี่ยขนาด ไซส์ที่ต้องการก็ขนาดนี้แหละนี่อันนี้นี่คือ ทำ ทำมาเดียวภายในกำลังกำลังสวย อาจจะใหญ่ไปหน่อยก็ได้ได้อยู่นะครับ ส่วน ไซส์นี้ก็ เป็นปลาที่ไซส์ใหญ่แล้ว ประมาณสักโลครึ่งได้ อันนี้ก็ ย่าง เหมาะการย่าง แต่สุดท้ายเราก็จะเอาไซส์นี้เป็นหลัก วิธีปลดแหจริงๆถ้ามีอะไรรองก็จะดีแล้วก็ค่อยๆนะครับเดี๋ยว ค่อยๆลูดออกนี่ออกเราก็จะ ไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่เจ็บด้วยนี่ นี่ถ้ามีอะไรรองก็จะดี มีตัวเสมอก็ดีประมาณนี้แหละ จะพา มาดูเซียนนะครับหลังจากที่ผมหว่านไปเมื่อกี้นี้ผมก็มือสมัครเล่นเนาะวันนี้ได้เซียนเพิงมา อธิบายในการคุณอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นนี่ว่าจัดอะไรยังไงผมจะได้
ก็
เอาไปใช้บ้าง
ไออย่างเงี้ยมันก็คือสไตล์ใครสไตล์มันนะครับไอที่เรา เคย ทำกันมาเนาะมันจะไม่เหมือนกัน
อืมอืม
แล้วแต่ความถนัดนะฮะ มันได้หลายแบบ แล้วสำหรับผมนี่คือ ผมจะทำเป็นแบบ
อ๋อเป็นเป็นวงเป็นวง
อ่าทำเป็นเป็นวงเป็นวงอะไรไปให้มันเป็นระเบียบนิดนึง
เออผมมัน
อ่า
ออกแนวภูทรมากเลย
พอ อันนี้เขาเรียกว่าจอมเนาะ พอจับปุ๊บ สาว
อืม
สักคืบหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็จับ ตักขึ้นอย่างเงี้ยให้เป็นเป็นวง
อืม อ๋อ
อ่าแล้วก็นี้ทำให้มัน
อ่าอ่า
มันคลายกันก่อนนะฮะ
อ่าอ่า
แล้ว ไอ้ความยาวความอะไรมันไม่เท่ากันฮะ
อ่าอ่า
อ่าเราดูแล้วตอนนี้เราเราสางอย่างนี้
อ่า
อันนี้เหน็บขึ้นศอกไปเลยนะฮะ เมื่อกี้คุณสุคุณสุเขาจะจับอย่างนี้ฮะ
อืม อ่าอ่า
อ่าคุณคุณสุจะจับอย่างนี้แต่ผมจะหงายขึ้น
อ่า
หงายขึ้นหงายขึ้นแล้วก็ค่อยๆสาวไปนะ
อ่า อืม
อ่าค่อยๆสาวไป ลัด ก็เหมือนแบ่งครึ่งนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าแบ่งครึ่งฮะ
อ๋อแต่ของคุณอันนึงหน่อยเดียวของผมมันมันสามอันเลย
อ่า อ่าอ่าอ่าแล้วแต่ความยาวความอ่า
เออ ผมก็
ถนัดนะฮะ นะพอแบ่งแบ่งแบ่งได้แล้วก็จับงี้
อ๋องี้เลย อ่าอ่า
เพื่อจะหงาย
อ๋อ
นี่ฮะ
เออเอออย่างนี้น่าจะบางกว่าเว้ยเพราะว่าอันนี้ไม่นี่
นี่ นี่ครับเรามาดู อ่ากล้อง
เดี๋ยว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 
ตามเลยครับ
สักครู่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 
แต่ไม่แนะนำนะครับไอเสื้อที่เป็นกระดุมเนี่ยไม่ไม่เหมาะกับการหว่านแหนะฮะการทอดแหนะ